สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวZ4ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าล่าสุดของเกม Zone4 กันเนี่ยเป็นดราม่าที่ใหญ่มากๆและหลายคนก็ say goodbye กันเยอะจริงๆว่าแบบไม่เอาแล้วครับผม กับเกมนี้นะผมหูไปอ่านคอมเมนต์มาคือเดือดมากนะจริงๆคือ เอาจริงนะ ผมเองก็ไม่เห็นด้วยกับตัวของกิจกรรมนี้สักเท่าไหร่นะแอบไม่เห็นด้วยเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันทำให้ตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันพังค่อนข้างที่จะระยะยาวจริงนะครับแล้วมันกู่กลับยากมากคือต้องอธิบายอย่างก่อนว่าเกมตอนนี้มันกำลังอยู่ใน phase ของการคึกคักเนาะคนก็กลับมาเล่นนู่นนั่นนี่ซื้อขายทำนั่นทำนี่เกมเหมือนจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแต่ทีมงานเอาโปรโมชั่นนี้เข้ามาปั๊บเหมือนกับเป็นการไล่ผู้เล่นทางอ้อมหนึ่งทางอ้อมไปเลยนะครับผมทำไมถึงมองทำไมถึงพูดแบบนั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเหตุการณ์ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วคนที่เราเล่นเนี่ยหรือคนที่เล่นเนี่ยมองกับเหตุการณ์นี้ยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ กิจกรรมนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมวาเลนไทน์เนาะทุกคนอธิบายก่อนว่ากิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยเป็นกิจกรรมหน้าเว็บเนาะ ซึ่งไอกิจกรรมเนี้ยเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เพียงแค่ว่าคุณแค่เข้ามา login แกแค่เข้ามา login นะแล้วแกแค่เลเวล30เนี่ยแกก็จะได้ในเรื่องของสิทธิเนี่ยไป10สิทธิ์นะครับผมแล้วคุณก็เอา10สิทธิ์เนี่ยมาสุ่มว่าคุณจะได้ไอ10สิทธิ์ของที่คุณสุ่มเนี่ยคุณจะได้ point เท่าไหร่นะครับผมพอคุณได้ point เสร็จปั๊บคุณก็เอา point เนี่ยมาแลกของรางวัล mechanic ของการทำเนี่ยง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผม เวล30เข้ามา login สุ่มสิทธิ์ก็คือจบได้ของรางวัลไปตามนั้นเป็นต้นทีเนี้ยเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะดราม่าเหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนจะแบบการทำ mechanic ก็ง่ายๆแค่นั้นเองแต่ทุกคนครับผมคือถ้าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมี ID เนี่ย1มากกว่า1 ID เนาะสมมติผมมีตอนนี้ผมถือครอง ID ประมาณสัก20 ID สมมติผมเอา20 ID เนี่ยมา login ทำกิจกรรมนู่นนี่แล้วทุก ID ผมเวล30ด้วยนะเว้ยการเวล30เนี่ยผมบอกเลยว่าทำไม่ยากเอาจริงๆผมกล้าการันตีเลยว่าทำไม่ยากเว้ยทุกคนเวล30 easy มากไม่กี่ชั่วโมงก็คือจบแล้วนะครับผมไงก็คือ มาปั๊บฟาร์มแรมจบเปิด EXP จบอะไรประมาณนี้มันง่ายมากเวล30 easy โคตรๆแต่ใครที่ประหยัดเวลาหน่อยก็อาจจะเอาเงินเนี่ยแก้ปัญหาก็คือซื้อหลอด EXP มาปั๊มก็คือจบนั่นเองนะครับผมทีเนี้ย ทำไม mechanic การภาพรวมของ การทำกิจกรรมมันก็ดูแบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วก็ง่ายด้วยนะครับผมทีนี้ปัญหาคือถ้าคนที่มีมากกว่า1 ID แบบคนที่มี100 ID 200 ID อย่างเงี้ยพอคนที่มี ID เยอะๆอย่างเงี้ย มาเวล30แล้วเขาเป็นเวล30ผมบอกเลยนะเวล30ทำไม่ยากเว้ยอันนี้ผมยังการันตีอยู่ว่าเวล30ทำไม่ยากเลยทุกคนจริงๆผมกล้ารับประกันเลยเว้ย แต่ว่าอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ทำไม่ยากนะฮะทำไม่ยากครับผมทีนี้พอเวล30เสร็จปั๊บเนี่ยคุณก็แค่เข้ามา login แล้วก็เอาของรางวัลไปนะครับผมซึ่งกล่องกิจกรรมเนี่ยก็คือกล่องกิจกรรมตรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่าตัวของกิจกรรม ไอ้กล่องชมพูเนาะกล่องชมพูมันจะมี2กล่องก็คือกล่องสายฟรีกับกล่องสายเติมซึ่งกล่องสายฟรีเนี่ยที่เราเป็นเดือดเป็นร้อนอยู่ก็คือกล่องสายฟรีส่วนกล่องสายเติมเนี่ยไม่ค่อยมีใครจะมาว่าสักเท่าไหร่เพราะมันต้องเสียตังค์ในการเติมใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็คือเสียตังค์อ่ะคือคุณจะได้คุ้มหรือไม่คุ้มก็อีกเรื่องนึงของคุณใช่ไหมคุณก็รับจบรับเจ็บไปแต่กล่องสายฟรีเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยแกแค่เวล30อยู่เฉยๆแค่เข้ามา login คือแกได้แล้วมันคือจบนะครับทีเนี้ยไอตัวของกล่องสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยทุกคนอ่ะถ้าแตกต่างก็แค่จำนวนของไอเทมไข่แค่นั้นเองอ่ะอย่างสายเติมเนี่ยไอเทมไข่จะได้5ไอเทมเนาะแต่ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยไอเทมไข่จะได้เพียงแค่ไอเทมหนึ่งทีเนี้ยเพื่อนๆดราม่ามันเกิดตรงนี้ครับจุดแตกหักมันเกิดตรงนี้ก็คือสมมติในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นสายฟรีแล้วมี100 ID สัก100 ID สัก10คนแล้วกัน เพื่อนๆมา login ปั๊บเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็สุ่มสิทธิ์สุ่มสิทธิ์สุ่มสิทธิ์แล้วสมมติในกรณีที่100 ID นะสมมตินะ100 ID เนี่ยได้ไข่เซตทุก ID เลยนะครับผมทุก ID นะเท่ากับว่าในเซิร์ฟเนี่ยจะมีไข่เซตเนี่ยเพิ่มขึ้น100 อันจริงป่ะแต่ว่าถ้าในกรณีที่แบบคนเนี่ยที่มีมากกว่า100 ID ล่ะแล้วก็แบบมีจำนวนมากๆหลายๆคนอย่างเงี้ยลองคิดสภาพว่าเซตที่ถูกออกจากคายออกจากเซิร์ฟเนี่ยมันจะเท่าไหร่เข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยเท่าไหร่ นั่นแหละนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงมองว่าเอ้ยจริงๆกิจกรรมเนี้ยมันไม่ work เลยนะสายฟรีกับสายเติมมันไม่ make sense เลยนะแล้วแบบมันทำให้ตัวของภาพรวมของตลาดมันพังทำไมถึงมองว่าภาพรวมตลาดพังได้ยกเคสแล้วกันเนาะ การมาของเซตการมาของไข่เซตพอไข่เซตออกมาผลิตออกมาเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยคนก็เปิดไข่เซตปึ้ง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 พอเปิดไข่เซตกันเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของทั้ง EXP เองก็ตามนะครับผมหรือจะเป็นตัวของพวก ชิ้นประกอบส่วนพวก unique แล้วก็ rare เองก็ตามใช่ไหมพอพวกเนี้ยมันมาเกลื่อนเซิร์ฟแล้วมันเริ่มเยอะแล้วครับมันก็จะเกิดการตัดราคาเกิดขึ้นเพราะว่ามันถูก แบบตั้งขายตรงนี้ไม่ออกเลยต้องตัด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 พอตัดราคาเกิดขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ของพวกเนี้ยราคาก็จะถูกลงเรื่อยๆๆๆพอถูกลงเรื่อยๆๆเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เซ็ตที่หลายๆคนถือหรือแบบที่คนที่มีเซ็ตอยู่เนี่ยราคาก็ลงตามเพราะว่ามันต้องล้อกับราคาตลาดเนาะ พอแบบปริมาณของของมันเยอะขึ้นราคาก็ต้องลงเป็นเรื่องปกติทีเนี้ย อ่ะแล้วทีนี้ทำไมถึงเกิดดราม่าขึ้นมานะครับผมคนรู้สึกว่าเอ้ยแก มันง่ายไปหรือเปล่าที่เวล30แล้วแกจะได้ของประมาณนี้แล้วของมันก็ดีด้วยสมมติแกได้ของแบบไข่เซตมาเงี้ยเซตมันก็จะเยอะพอเซตเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยเซตราคาก็จะถูกพอเซตราคาถูกพอคนจับต้องได้ราคาเซตได้ง่ายคนก็จะไปฟาร์ม M ได้เยอะพอฟาร์ม M ได้เยอะเสร็จปั๊บ M ก็เฟ้อพอ M เฟ้อ M ก็ลง มีแต่ขาลงขาลงทั้งนั้นตอนนี้คือสภาพเกมเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่าดิ่งลงเหวครับ ZM บางท่านเริ่มไม่รับ M แล้วครับเพราะว่า ปริมาณใน M เนี่ยมันเยอะมากๆมันไม่ได้เป็นข้อดีในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะทุกคนอันนี้ผมเน้นย้ำนะครับมันไม่ได้เป็นข้อดีเลยครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแก ก็ การที่เวล30เนี่ยสมมติแกสมัครมาใหม่แกอยากได้ของใช่ไหมแกก็ มาเวลกับเราดีเราก็รับจ้างเวลอ่ะเฮ้ยพอรับจ้างเวลเสร็จปั๊บเวล30เสร็จปั๊บเขาเวลกับคุณแค่ครั้งเดียวเว้ยแล้วเขาก็ทิ้งดิ่งใช่ไหมแต่ไอกิจกรรมเนี้ยมันยาวถึงสิ้นเดือนเว้ยแกพอยาวถึงสิ้นเดือนเสร็จปั๊บเขาได้รับไอ้ที่มันเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเซ็ตราคามันถูกๆลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคำถามคือ M มันจะเป็นยังไงต่อ <laughs> นั่นแหละครับคือภาพรวมที่คนมองกันว่าเอ้ยพอเซ็ตถูก M ถูก M มันเฟ้อ M ก็ถูกตามอีกเงี้ยพอ M ถูกคนก็ไม่เล่นอะไรประมาณนั้นเป็นต้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนั่นเองนะครับผม เนี่ยคนมองแบบนี้คนก็เลยรู้สึกว่าออกมา call out กันว่าเอ้ยกิจไอของฟรีเนี่ยจริงๆมันต้องกำหนดเลเวลนะมันไม่ควรที่จะเลเวล30นะควรจะเลเวล45ถึง50ไปเลยนะครับมันไม่ควรที่จะได้ง่ายขนาดนี้และของในไอเทมสายฟรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องดีขนาดนั้นก็ได้ ขนาดคนที่เป็นสายฟรีทุกคนคนที่ได้ผลอิทธิพลจากกิจกรรมเนี้ยยังมองว่ามันไม่ดีกับภาพรวมของเซิร์ฟอะแต่ว่าทีมงานคิดไม่ได้ <laughs> โอ้โหกูเหลือเชื่อจัด ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกันน่ะคุณคิดสภาพดูขนาดคนที่อย่างพวกเราเองอะที่ได้ของฟรีๆจากทีมงานที่จัดมาให้อะเขายังมองว่าเอ้ยมันไม่ดีต่อเซิร์ฟนะมันไม่ดีต่อตัวของเกมนะมันไม่ดีกับตัวของเซิร์ฟเวอร์อย่างแรงนะมันทำให้เกมมันเปิดไม่ได้นานขึ้นนะอะไรเงี้ยผู้เล่นยังออกมาต้องออกมาพูดเนี่ยแทนที่พวกเราอาจจะออกมาดีใจว่าเออพวกเราได้ของฟรีใช่ไหมไม่ใช่เว้ยพวกเราออกมา call out พวกเรามาพูดว่าเอ้ยกิจกรรมเนี่ยมันไม่ดีอันนี้มันไม่ดีมันทำให้เซิร์ฟพังได้เลยนะเกมอาจจะเปิดไม่ได้นานหน้าอย่างเงี้ยทุกคนคิดสภาพดู ผมต้องรู้สึกยังไงวะ <laughs> คือผู้เล่นต้องออกมาเบรกทีมงานอะแบบเฮ้ยมึงใจเย็นๆก่อนมึงใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรแบบนี้มึงพักก่อนนั่งลงก่อน <laughs> ทุกคนคิดสภาพดูว่าผู้เล่นอย่างพวกเราที่เป็นสายฟรีต้องออกมาเบรกกิจกรรมที่ดีขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรสุดอะผมแบบผมไม่รู้จะพูดคำไหนเลยเว้ยจริงอันนี้ผมพูดตรงๆนะผม ก็ <coughs> ประมาณนั้นนะครับที่แบบพวกเราออกมา call out กันที่เรารู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งกิจกรรมมันได้ง่ายเกิน พูดตรงๆนะเรื่อง login เรื่อง point ต่างๆเนี่ยคุณจะปรับ rate อะไรก็เรื่องของคุณนะแต่กิจกรรมที่คุณทำมาแล้วคิดมาเนี่ยมันง่ายเกินเว้ยมันง่ายเกินไปเว้ยจริงๆมันง่ายเกินแค่เวล30อย่างเงี้ยเขาคัดมาเบื้องต้นแล้วแหละเวล30มันก็โอเคประมาณนึงแหละแต่แกของรางวัลที่แกแจกมันดีมากมันดีจนแบบมันดีเกินไปเว้ยมันดีทำให้แบบเซิร์ฟมันเจ๊งได้เลยอ่ะผมมองว่ากิจกรรมเนี้ยควรเป็นกิจกรรมแบบเนี้ยควรเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันเคยมาเกิดขึ้น2รอบก็คือกิจกรรมตัวของฮาโลวีนแล้วก็กิจกรรมวันวาเลนไทน์แก ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะอย่างนี้นะเว้ย ผมอยากให้เกมเปิดได้ยาวๆจริงผมอยากให้เกมแบบไปได้ยาวๆไปเรื่อยๆอ่ะผมมองว่าเรื่องระบบนิเวศเกมอ่ะแกพยายามรักษาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะกระตุ้นยอดอย่างเดียวเลยจะเอายอดอย่างเดียวมันไม่ได้แก คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านโยบายของบริษัทเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมรู้สึกว่า คือถ้าอยากให้เกมมันไปต่อได้ยาวๆอ่ะเลิกเลิกเลิกเถอะทำของแบบเนี้ยเลิกเถอะการทำแบบอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็เลิกเอาของอ่ะที่ status อ่ะมาโหดๆอ่ะมาตบกันได้แล้ว อยากให้ status อ่ะมันล้อกันจริงๆแล้วของอ่ะพี่ไม่ต้องเอาเข้าบ่อยก็ได้พี่ผมว่าแหละกูว่าแต่มันไม่ไหวจริงๆเว้ยของมันเข้าบ่อยมากมันบ่อยจนแบบ ผมไม่รู้จะว่ายังไงเลยอะทุกวันนี้คือของมันเข้าบ่อยจริงแล้วของมันดีกว่า status เก่าเวอร์มาก แล้วเรื่องโปรโมชั่น มันก็คุ้มบางอย่างก็คุ้มเกินอ่ะเราก็ ไม่ต้องคุ้มมากก็ได้เอาแบบให้มันมีความ make sense ประมาณนึงอ่ะแล้วก็เรื่องระบบนิเวศเกมอ่ะดูแลดีๆครับผมมองว่าเกมมันไปต่อได้อีกยาวมากเลยครับถ้าดูแลระบบนิเวศเกมเลยดีๆบางอย่างไม่ต้องทำเวอร์ได้จริงๆนะขอแหละจริงแล้วก็กิจกรรมเนี้ยพยายามแบบปิดเว็บไปสักวันก่อนก็ได้แล้วค่อยมาคุยกันว่าจะเอาจุดตรงกลางยังไงเรียกประชุม KL ก็ได้เรียกประชุมของ ZM ก็ได้เรียกแบบ ระดมความคิดกันก็ได้แล้วก็เวลาที่จะจัดกิจกรรมอย่างเงี้ย ค่อยมาคุยค่อยมาว่ากันค่อยแบบมาหารือกันก่อนแล้วค่อยเอาปล่อยกิจกรรมนี้ออกมามันไม่ไหวจริงๆแกต้องแบบ ให้มันเกิดปัญหาหรือให้มันเกิดดราม่าก่อนแกถึงค่อยมาแก้หรอมันไม่ได้นะเราพูดเรื่องแบบนี้กันหลายรอบมากเราพูดเรื่องแบบนี้ผมตั้งแต่ผมเล่นเกมมาผมพูดเรื่องพวกนี้หลายรอบมากจริงๆผมอยากให้มันเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะพูดแบบนี้แล้วอะ <laughs> จริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดคำไหนผมอยากให้เกมอยู่ได้กับเรายาวๆจริงๆนะจริงๆช่วยรักษาระบบนิเวศเกมจะดีมากๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันก็เสียงคนเล็กๆคนนึงแล้วกันถือว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆคนนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ